อ่าฮะอันนี้ผมรู้อยู่
อยู่ตรงนี้ อ่า ครับถ้าถ้ามันแตกเราก็สุดวิสัยแต่ถ้ามันไม่แตกก็โอเค
ฮะ โอเคฮะก็ก็ผมนึกว่าต้องอยู่ที่ช่างเนาะเพราะว่าถ้าช่างดูแล้ว
ครับแค่นั้นเอง ครับโอ้แค่แค่นั้นเองแค่นั้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดนั่นก็คือเคลียร์เคลียร์วันนี้ให้จบไปเลย
ว่ามันไม่มีรอยรอยแตก อือฮึ
เคลียร์วันนี้ให้จบไปเลยค่ะช่างเพราะว่าคือคือไม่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 อยากเจอกันอีกแล้ว
มันมันไม่ต้องติดพันใช่ก็คือยังไงก็ต้องได้
เออ
ได้จบอยู่ดี
ไม่ไม่ไม่อยากเจอกันอีกแล้ว
ครับ
เออเพราะ เขาพูดจาไม่ค่อยดีไงคะเออ
ก็คือเอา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 ช่างดูไปเลยแล้วกันนะ
ครับผม อันนี้ผมตีอีกอย่างหนึ่งผมตีราคาผมตีราคาเป็นกลางผมว่า
คือ คือถ้าเกิด
ผมจะตีราคาที่ว่าเออ ต่างฝ่ายต่างยอมรับได้ปกติถ้าผมตีราคามันจะบุบเยอะมาถึงนี่ถ้ามันดุ้งใช่ไหมครับถ้า
อืม
อืม
ปกติที่อื่นอ่า
อันนี้อันนี้ผมรู้ผมรู้อยู่
อืม
ปกติที่อื่นเขาจะ
อันนี้หนูไม่ได้ทำนี่แค่สีรถหนูมันติดแค่นี้เองตรงนี้ตรงนี้
ครับ ใจเย็นๆคุณครับ
จะไม่ได้ทำได้ยังไงนี่ไง
ไม่ได้มีอะไรอันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้มันไปเกี่ยวมาควายที่ไหนมา
จะไม่
คุณครับใจเย็น
ไม่รู้อืม
โอ้ยจะไม่จะไอ้นี่ได้ยังไงอะ
อืม มันขับรถกวนตีนขนาดเนี้ย
โอ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้สีแค่นี้
อ๋อ พูดจาอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ
ขอบคุณที่ชม
เอางี้เดี๋ยวก่อน
ๆใจเย็นๆครับใจเย็นคุยกันใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยให้เดี๋ยวพี่คุยให้
ไม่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 ใช่คือก็ช่างก็เห็นอยู่ใช่ป่ะ
หยุดพูดหยุดพูดเลยอีนี่มันพูดแบบ
เออ
อะไรของมันก็ไม่รู้นักหนาเว้ย
คือถ้าคือ
อะไร ใครนี่คุณคุณทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
หยุด หยุดหยุดพูดเดี๋ยวนี้ ไม่อยากฟังแล้ว
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คุณผิดนะ
คือคือตอนเนี้ยโอเคผิดก็คือผิดนะฮะแต่ว่าเถียงกันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
อืม
มันพูดไม่หยุดอ่ะอีห่าเนี่ย
คุยคุยกับผมนี่คุยกับผมนี่
พูด
คุยกับผมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้มันก็จะได้ง่ายคือทะเลาะกันตอนนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ
อ่ะ ไม่ได้
มันอยากได้เงินอะไรขนาดนั้น มันไม่มีเงินแดกยังไงวะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ใครใครใครเขาอยากได้เงินแต่มันผิดคุณคุณคุณ
คือตอนเนี้ย
ถ้าเป็นรถคุณคุณจะทำยังไง
แค่นี้เอาผ้าเช็ดออกมันก็ออกแล้ว
โอ้โห
มันจะอะไรนักหนาดูรถกูน่ะ เสียหายตั้งเยอะตั้งแยะ ไปประเมินให้ซ่อมไหมอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ
ก็คุณผิดคุณถอยมาชน
ไม่ได้ถอย
โอ้โห เอาไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว เอาตามเนี้ยเพราะว่าดูท่าทางคนจะไม่ค่อย
เอางี้
เออ
ก็สรุป
เออ
สรุป
ครับก็ตามนั่นนะครับถ้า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 เสียหายไอ้ด้านในนี่มีกิ๊บล็อกอยู่สองตัวถ้าแตกก็จำเป็นต้องเปลี่ยนถ้าไม่แตกไม่เป็นไรก็แค่นั้น
อือฮึ ถ้าถ้าไม่แตกก็เอาพี่ว่านะพี่ก็ตาม
อ่า
แล้ว
ครับ
ตามที่พี่เห็นนะ
หนูต้องเสียเท่าไหร่สรุปมาเลย
ก็ตอนเนี้ยคือแค่แค่ตรงเนี้ยคือประมาณสี่พัน
แค่มันครับก็แค่ก็แค่ห้าพัน
จุดเนี้ย
หืม
สอง
สี่พัน
มันสี่พันอะไรแค่ขูดสีออกยังไม่ได้ทำ